เหมือนคนบ้าเลยนะมานั่งอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ใช้ชีวิตเลยใช้ชีวิตกับการทำงานอย่างเดียวจริงๆ จนมองข้ามอะไรแบบ สิ่งที่มันสำคัญอะไรเงี้ย
ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไม่น้อยค่ะเมื่อจู่ๆแม่ตั๊กศิริพรนะคะได้ออกมาตัดพ้อปล่อยโฮกลางไลฟ์สดโดยสาเหตุที่ทำให้สาวแกร่งและ strong อย่างแม่ตั๊กนะคะต้องเสียน้ำตานั่นก็คือเรื่องการใช้ชีวิตที่ผ่านมาค่ะที่ไม่สามารถ balance เวลาในการทำงานและเวลาส่วนตัวได้เลยทำได้แค่มองรูปตอนคนอื่นไปเที่ยวนะคะตัวเองนั้นนะคะพอมี plan ที่จะไปเที่ยวค่ะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเลือกโฟกัสงานก่อนเพราะว่าห่วงงานโดยแม่ตั๊กนะคะได้เล่าว่าไม่ได้ใช้ชีวิตเลยใช้ชีวิตกับการทำงานอย่างเดียวจนมองข้ามสิ่งที่มันสำคัญลั่นถามใครเป็นเหมือนตนบ้างเกิดมาจนอายุ50กว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทำแต่งานไม่รู้จัก balance ชีวิตตัวเองได้แต่นั่งมอง IG ดาราคนอื่นเขาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันในใจก็อยากไปแต่พอทำงานก็ห่วงงานอีกเฮ้อทำไมเป็นคนอย่างนี้ตั้งเป้าหมายเปลี่ยนแปลงตัวเองต้อง balance ชีวิตเพื่อที่จะให้ความสุขกับตัวเองและคนในครอบครัวเผยปีที่แล้วมี plan ไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานตัดพ้อดูการใช้ชีวิตของพี่สิไม่รู้จัก balance ชีวิตวันนี้ขอระบายขอโทษทุกคนที่มาไลฟ์ร้องไห้ได้คุยกับทุกคนก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนมันอัดอั้นไม่รู้จะทำยังไงดีงานนี้ค่ะท่านผู้ชมทำเอาแฟนๆที่ได้ดูไลฟ์สดนะคะต่างก็เป็นห่วงความรู้สึกของแม่ตั๊กทั้งยังมีบางคนนะคะที่เข้ามาถามค่ะว่าใครทำอะไรแม่ตั๊กด้านแม่ตั๊กค่ะก็บอกทันทีนะคะว่าไม่มีพี่ทำตัวเองพร้อมกับกล่าวขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็รับฟังการระบายในครั้งนี้ด้วยก่อนที่แม่ตั๊กจะพูดติดตลกขึ้นมานะคะว่ามันเป็นอาการของคนวัยทองค่ะแล้วก็โมโหตัวเองด้วยที่เพิ่งมาคิดได้ในตอนนี้รวมไปถึงเรื่องของน้องหมาด้วยแม่ตั๊กนะคะได้เล่าว่าความรักที่เขามีให้เราเนี่ยคือความรักที่บริสุทธิ์ได้เห็นความน่ารักของเขาก็ยิ่งโมโหตัวเองโดยแม่ตั๊กนะคะเริ่มคิดเรื่องนี้ได้ตอนที่น้องหมาสุดที่รักที่ชื่อต้าค่ะเข้ามาออดอ้อนนะคะตอนที่กำลังจะนอนทำให้แม่ตั๊กนะคะได้คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยได้เห็นมุมนี้เลยมัวแต่ทำอะไรอยู่
ไม่ได้เที่ยวไหนเลยไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ใช้ชีวิตกับการทำงานอย่างเดียวจริงๆ จนมองข้ามอะไรแบบ สิ่งที่มันสำคัญอะไรเงี้ย เหมือนตามให้ข้อคิดพี่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ใครเป็นเหมือนพี่บ้างเนาะ พี่เกิดมาแม่ง50 กว่า ชีวิตมีแต่งานอย่างเดียวเลยทำแต่งานทำแต่งาน ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอย่าว่าจะต่างประเทศเลยในประเทศเนี่ยพี่ยังแบบ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอะชีวิต ไม่รู้จัก balance ชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย ได้แต่นั่งมองไอจีคนอื่นนะเห็นดาราคนอื่นนะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปในใจเราก็ อยากไปจังเลยอยากไปอยากเขาอยากไปเที่ยวอย่างนั้นแต่พอทำงานกูก็ห่วงงานอีกทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ ไม่ได้ พี่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วไม่ได้ เหมือนคนบ้าเลยนะมานั่งอะไรก็ไม่รู้ พี่ต้องหัด balance ชีวิตให้ตัวเองอะไรเงี้ยให้ความสุขตัวเอง ให้ความสุขกับต้าให้ความสุขกับแม่กับน้องกับสามีอะไรเงี้ย ส่วนภูไม่ต้องไปพูดถึงนะภูเพราะว่าตอนนี้ภูกำลังแบบ มันอยู่ในช่วงชีวิตของเขาอะภูอะเขากำลังมีความสุขกับเพื่อนเขาในรั้วมหาลัยอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยห่วงภูสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็20แล้วเป็น บรรลุนิติภาวะแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่ก็ได้แบบดูแลอย่างห่างๆอย่างห่วงๆอะไรเงี้ย พี่ plan กันนะในครอบครัวนะ เที่ยวญี่ปุ่นกันไหมอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวทั้งที่แบบในรอบหลายปีเลยนะคะพี่ต้องบอกว่าในรอบหลายปีเลยนะเพราะพี่ไม่ได้เที่ยวเลย แล้วในสุดก็เนี่ยห่วงงานก็ไม่ได้ไปอีกเนี่ยจนมาปีใหม่แล้วจะครึ่งปีเข้าไปอีก <laughs> ดูสิ ดูการใช้ชีวิตพี่ดิ ไม่รู้จักการ balance ชีวิตตัวเองเลย พี่ขอวันนึงนะมานั่งฟังพี่บ่นแล้วกันเนาะคิดซะว่าทุกคนมานั่งฟังพี่บ่นเนาะ พี่ก็รู้นะทุกคนที่เข้ามาในนี้ทุกคนก็ต้องมีปัญหา มีภาระมีอะไรให้ขบคิดกันทุกคนอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ดันเสือกมานั่งร้องไห้มาแบบ <laughs> ให้กับทุกคนต้องมาแบบ พี่ขอโทษแล้วกันนะ เมื่อเช้าพี่ก็ นั่งคุยกับพี่นุ้ยอะไรเงี้ย ระบายให้พี่นุ้ยฟังเหมือนกันอะไรเงี้ย พี่โชคดีที่พี่นุ้ยเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็พี่นุ้ยเขาก็ เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันเหมือนเราอะไรเงี้ย พี่ขอโทษนะทุกคน ไม่น่าเลยแต่แบบ ก็ได้คุยกับทุกคนพี่ก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย แม้เราจะไม่รู้จักกันเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ มันอัดอั้นนะพี่ ไม่รู้จะทำไงดี <laughs> ก็เลยอยากจะมาแบบเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอะไรเงี้ยถึงสิ่งที่มันอัดอั้นแล้วก็ให้ทุกคนมาด่าพี่หน่อยสิทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้วะด่าพี่หน่อยสิ <laughs> โอ เค ใครทำอะไรไม่มีใครทำอะไร โอ้ขอบคุณค่ะไม่มีใครทำอะไรพี่เลยพี่ไม่ได้มีเรื่องปัญหาอะไรกับใครไม่ได้มีปัญหากับผัวด้วยมีปัญหากับตัวเองนี่แหละค่ะพี่มีปัญหากับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เรื่องหมา พี่ไม่ได้ชีวิตไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยพี่ชีวิตนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมีแต่คนเราเนี่ยก็บอกว่ามีแต่มันทำตัวเองนี่แหละ มันทำตัวเอง อยู่ทำไมนึกอยู่ดีก็ อยากจะระบายก็ไม่รู้อ่ะอยากจะมานั่งคุยกับทุกคนแล้วก็ เล่าให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ยนึกไงก็ไม่รู้ ซึ่งปกติพี่ไม่ได้อย่างนี้ไง เพราะพี่เป็นคนที่ไม่ชอบเอาความทุกข์ไปให้ใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย ขอบคุณนะที่รับฟังพี่อ่ะโอ้ได้อ่านคอมเมนต์แบบ ทุกคนให้กำลังใจนะพี่ขอบคุณมากเลยอ่ะ พี่ขอบคุณนะ บวกกับวัยทองด้วยแหละทุกคน <laughs> โมโหตัวเองด้วยหนึ่งแบบ สำนึกขึ้นได้สองวัยทองด้วยสาม <laughs> คนที่เพิ่งเข้ามาคงคิดว่าอุ๊ยพี่ตั๊กร้องไห้เป็นเรื่องอะไรใหญ่โตแน่เลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องน้องหมา <laughs> แต่ทุกคนมันโอ้โหแบบ ถึงแม้จะเป็นความรักจากสัตว์ตัวเล็กแต่สำหรับพี่นะ ความรักที่โคตรบริสุทธิ์เลยอะ เขารักเราอย่างไม่มีข้อแม้เลยอะ ยิ่งได้เห็นความน่ารักของเขานะพี่ก็เลยยิ่งโมโหตัวเองมากขึ้นเท่านั้นอะไรเงี้ย เวลานอนกับต้ากลางคืนนะโอ้ยทุกคน เขามาออดมาอ้อนมาออซ้อพี่อะไรเงี้ยแบบซึ่งแบบโอ๊ยตายแล้วเมื่อก่อนกูไม่เคยได้เห็นตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ตาย กูมัวแต่ทำอะไรเนี่ย
ก็ได้เรียกว่างานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆตกอกตกใจกันไม่น้อยนะคะแห่เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจแม่ตั๊กกันอย่างมากมายยังไงทาง TOP DARA ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับแม่ตั๊กด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ